งั้นแม่ก็สินสอดให้หนูสิคะ
เอาทองแม่ไปก่อนนะลูกมีทั้งสร้อยข้อมือแล้วก็สร้อยคอนะลูก
ต้องโอนทรัพย์สินของคุณทุกอย่างให้เป็นชื่อของฉัน
แล้วแม่ผมจะไปอยู่ที่ไหน
จะไปอยู่ที่ไหนก็เรื่องของแม่คุณสิ
มันคำพูดของคนเห็นแก่ตัวชัดๆสินสอดเนี่ยเอาคืนให้หมด
จะให้แม่ไหว้แม่ก็ยอม
ผีเน่าก็ให้มันไปหาโลงผุแต่งเอาเถอะ เยลลี่ เยลลี่ ออกมาเถอะนะผมขอร้องล่ะ เยลลี่ได้ยินไหม
ไม่ไป ฉันไม่แต่ง
ไม่ได้นะเยลลี่ตอนนี้แขกรอเต็มข้างล่างแล้วนะ ออกมาเถอะมีอะไรค่อยๆคุยกัน เยลลี่
กัน ทำไมไม่ลงไปกันสักทีล่ะ
ก็เยลลี่น่ะสิครับ ไม่ยอมออกจากห้องอ่ะ
เยลลี่ ค่อยๆคุยกันนะลูกนะตอนนี้ได้เลิกสวมแหวนมั่นแล้วออกมาจากห้องเถอะนะลูกนะ แม่ขอร้อง
ไปคุณไปกันเดี๋ยวไม่ทัน
ปล่อย ฉันไม่ไป
นี่คุณเป็นอะไรของคุณเนี่ย
หนูเยลลี่ ใจเย็นๆก่อนนะลูกนะ ลงไปข้างล่างกับแม่ก่อนนะลูกนะ
ถ้าแม่อยากให้หนูไป งั้นแม่ก็สินสอดให้หนูสิคะ
ได้สิจ๊ะ รอแม่แป๊บนึงนะ มาแล้วจ้า เยลลี่ เนี่ยค่าสินสอดทั้งหมดมีเงินอยู่500,000นะลูกแล้วก็ทองอีก2 บาท ตามที่เราตกลงกันไว้นะ
แค่เนี้ยเนี่ยนะ ไม่เอาอ่ะ บ้านหลังนี้ออกจะรวย แต่ให้สินสอดน้อยขนาดนี้ได้ไง แขกที่มาร่วมงานวันนี้ ก็มีทั้งเพื่อนร่วมงาน แล้วก็เพื่อนๆไฮโซของหนู แบบเนี้ย หนูก็อายแย่สิคะ
แต่เรื่องสินสอดอะเราก็คุยกันมาหลายเดือนแล้วนะพอถึงวันแต่งทำไมคุณถึงมาพูดแบบนี้อะ อีกอย่างนะงานแต่งครั้งเนี้ยคุณก็ไม่ได้ออกอะไรสักอย่างมีผมออกค่าใช้จ่ายอยู่คนเดียว
คุณก็แต่เรื่องจัดงานมาอ้าง วันนี้ เป็นงานแต่งงานของเรานะคะ ถ้าคุณรักฉันจริงๆคุณต้องไปเบิกเงินของคุณมาเพิ่มให้ฉัน อย่าให้ฉัน น้อยหน้าใคร ถ้าไม่อย่างนั้น ฉันก็ไม่ลงไป
หนูเยลลี่ จะให้กันไปตอนนี้แม่กลัวมันจะไม่ทันจริงๆนะลูกนะ เดี๋ยวจะเสียฤกษ์งามยามดีของเรานะลูก งั้น เอาทองแม่ไปก่อนนะลูกนะ มีทั้งสร้อยข้อมือแล้วก็ สร้อยคอนะลูก ลูกอะ
แม่ผมให้ขนาดนี้แล้วอ่ะก็ลงไปได้แล้วไป เยลลี่
เยลลี่
นี่คุณเล่นอะไรของคุณเนี่ย
เยลลี่ เยลลี่
เยลลี่นี่คุณมัวเล่นอะไรของคุณเนี่ย ลงไปข้างล่างได้แล้ว เยลลี่
เออขอโทษนะคะ ถึงเวลาสวมแหวนแล้วอะค่ะ
เยลลี่ รีบลงมาทางล่างเถอะนะแม่ขอร้อง
ก็ได้ค่ะ แต่ก่อนไป ฉันขออะไรคุณหน่อยสิ
ได้ คุณก็รู้ว่าคุณอยากได้อะไรอ่ะผมก็ให้คุณทุกอย่างอยู่แล้ว
แต่ก่อนอื่น คุณต้องพูดให้เต็มใจก่อนนี้สิคะ ยิ้มหน่อยสิ หืม ถ้าแต่งงานแล้ว ฉันขอไม่ทำงานบ้าน แล้วก็ไม่ทำกับข้าวนะ
ได้สิลูกบ้านเราอ่ะ มีแม่บ้านช่วยทำงานอยู่แล้วหนูไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
แล้วอีกอย่าง ฉันขอลาออกจากที่ทำงาน แล้วคุณ ต้องเป็นฝ่ายทำงาน แล้วก็เลี้ยงดูฉัน
ได้ไม่มีปัญหา
อ๋อ แล้วคุณ ต้องให้เงินเดือนกับฉัน เดือนละ30,000
ทุกอย่างที่คุณขอมาผมให้คุณได้ทุกอย่างเลย แต่ตอนเนี้ยคุณช่วยลงไปข้างล่างกับผมก่อนได้ไหม
มีอีกอย่าง ถ้าเสร็จงานแต่งวันนี้ พรุ่งนี้ คุณต้องโอนทรัพย์สินของคุณทุกอย่าง ให้เป็นชื่อของฉันทั้งหมด แล้วบ้านหลังเนี้ย ถ้าแม่คุณยังอยู่ ก็ต้องให้แม่ของคุณ จ่ายค่าเช่าบ้านให้กับฉัน แล้วถ้าไม่จ่าย ก็ต้องย้ายออกไปซะ
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ แล้วแม่ผมจะไปอยู่ที่ไหน
จะไปอยู่ที่ไหนก็เรื่องของแม่คุณสิ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉันสักหน่อย ฉันเป็นลูกผู้หญิงนะ กว่าแม่ฉันจะเลี้ยงมาได้โตขนาดนี้ ค่าสินสอด มันก็ต้องคุ้มๆหน่อยสิคะ แต่ถ้าคุณทำไม่ได้ งั้นงานแต่งวันนี้ ก็จะไม่เกิดขึ้น
ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่อยู่ที่ไหนก็ได้ ตกลงตามนี้นะ ลงไปข้างล่างเถอะ แขกเขารอนานแล้ว
ไม่ครับแม่ คุณอยากได้อะไรอ่ะผมให้คุณได้ทุกอย่างแต่คุณไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้กับแม่ผม คุณบอกว่าแม่คุณกว่าจะเลี้ยงคุณมาโตใช่ไหม แล้วแม่ผมล่ะ ไม่ต้องเลี้ยงผมเลยหรือไง ผมโตมาจากกระบอกไม้ไผ่มั้ง คำพูดเนี่ย มันคำพูดของคนเห็นแก่ตัวชัด
นี่ คุณหมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่า คุณไม่อยากแต่งก็ไม่ต้องแต่ง สินสอดเนี่ย เอาคืนให้หมด
คุณกล้าทำกับฉันแบบนี้ได้ไง
ใจเย็นๆกันก่อนนะลูกนะ แขกอะ รอเต็มบ้านไปหมดแล้วลูกไม่แต่งไม่ได้นะลูกเดี๋ยวลูกจะเสียหน้า เยลลี่ แม่ขอร้องนะ ลงไปเข้าพิธีข้างล่างก่อน จะให้แม่ไหว้แม่ก็ยอม
แม่
คุณป้าคะ อย่าทำแบบนี้เลยนะคะ
แม่ไม่ต้องไปว่าผู้หญิงแบบนี้หรอกครับ ถึงเราจะเสียหน้า แต่มันก็ยังดีกว่าที่ผมต้องมาทนอยู่กับผู้หญิงเห็นแก่เงินแบบนี้หรอก ผีเน่า ก็ให้มันไปหาโรงผุแต่งเอาเถอะ ไปครับแม่
กัน แล้วแขกที่มาร่วมงานเราจะบอกเขายังไงลูก
เออ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ คุณป้ากับกันไปพักกันก่อนเถอะค่ะ เดี๋ยวหนูลงไปคุยกับแขกให้ค่ะ
ฟ้าเดี๋ยวก่อน แม่ครับ เรารู้นะ ที่ฟ้ามาทำดีกับเรา กับครอบครัวเราอะ เพราะว่าจริงๆแล้ว ฟ้าชอบเรา เราก็ อยากจะบอกว่า เราก็ชอบฟ้าเหมือนกันนะ ถึงตอนนั้นเราจะเป็นแค่เพื่อนกันอะ แต่ตอนเนี้ย ฟ้าอยากเป็นมากกว่าเพื่อนไหม
หมายความว่ายังไงเหรอ
ฟ้าจะรังเกียจไหม ถ้า เราจะขอฟ้าแต่งงานอะ แต่งงานกับเรานะ
ถ้า กันอยากแต่งงานกับเราจริงๆ เราขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
อย่าบอกนะ ว่าจะขอเหมือนเยลลี่อ่ะ
เฮ้ยเปล่านะ ไม่ใช่แบบนั้น เราไม่ได้ต้องการอะไรจากกันเลย เราแค่อยากขอให้กัน แล้วก็คุณป้า รักและเอ็นดูเราแบบนี้ตลอดไปเลยได้ไหม
ได้อยู่แล้ว แม่ล่ะครับว่าไง
ได้สิจ๊ะ
งั้น แต่งงานกับเรานะ
แต่งค่ะ
ไม่ได้นะ คุณจะแต่งกับคนอื่นไม่ได้ ถ้าวันนี้ฉันไม่ได้แต่ง ก็ไม่ต้องมีใครได้แต่ง
มานี่
เฮ้ยนี่
มานี่
ปล่อยนะ
มา
ปล่อยฉัน นี่งานแต่งของฉันนะปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ปล่อย
ไป เราไปงานแต่งของเรากันเถอะ